สวัสดีครับ อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัตครับ โอ้โห ขวัญใจ ขวัญใจช่างเสือครับ รถเสียอุ สิบล้อนั่นก็เสียอุ หกล้อก็เสียอุ แล้วก็รถไถ นี่ คันนี้ของเสียอุครับ โอ้ ขวัญใจช่างเสือจริงๆเลย วันนี้เอา ปั๊มน้ำของเจ้าซุปเปอร์เกรซ มาให้ช่างเสืออัดให้ครับ เปลี่ยนลูกปืนครับ เปลี่ยนลูกปืนแล้วก็เปลี่ยน ซีลปั๊มน้ำไปเลย เดี๋ยวเราจะแกะให้ก่อน เฮ้ยมันต้องใช้ไขควงจับบ่อย ขันเข้าหรือเปล่านะ เข้า
คันเข้าให้มันหุบเข้าไม่ใช่หรอ
ใช่ไหม
ใช่ไอ้ตัวนี้มันก็หุบเข้ามา
วะ
ครับ
จัดไป เสียบอย สาวมาแต่ไหน
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีครับ
เอ๊ะ
ขึ้นมา
เออ เออออกมาแล้วใช่ ไอ้ยะทำไมรู้อ่ะ แน่นอนแน่นอน ไปดูงานเมื่อวานเป็นไงบ้าง
งานประมาณก็
คิดว่าวิ่งได้วันละกี่เที่ยวอ่ะ
ถือว่าไกล ถ้า ให้ถ้าไม่จำกัดน้ำมันนี่ผมน่าจะทำได้อยู่ครับประมาณวันละ สิบห้าเที่ยว
ได้ไหม
ได้ครับ
กลัวแต่ทางทางสวนกันเข้าในโบแหละไม่มีทางสวนด้วย เป็นทางเหมือนทางเกวียนแหละ
ทางในบ่อประมาณแค่เกือบโลวะเนาะเข้าไปข้างใน
ก็นั่นแล้วปัญหานะไม่มีทางสวนอ่ะ งัดออกได้ยัง
คันเข้าก็คายออกเรื่อยๆมันก็ นี่
มืดหน่อยนะครับ ตอนนี้ผมจะเตรียมอะไร เตรียมอะไรให้พี่ช่างเก่งให้มันครบหน่อย โอ้พวกประเก็นฝาก็สั่งมาแล้วครับพรุ่งนี้ของมาถึง วันนี้ก็ ต้องอัด ซีลปั๊มน้ำตัวนี้ออกแล้วเปลี่ยนให้เรียบร้อยประกอบให้เรียบร้อยเลย เตรียมใส่ ประกอบวันเดียวน่าจะจบครับเครื่อง วันเดียวรู้เรื่องเลย ไม่รู้ว่าตัวนี้เราเราจะอัดซีลเข้าไปเนี่ยมัน มันจะทนเหมือนซื้อใหม่หรือเปล่านะ คือว่ามันต้องเป๊ะครับ การอัดมันต้องเป๊ะมากเลย ตำแหน่งต้องได้ครับ ต้องเคาะขึ้นบนก่อนได้บ่อย มันดันเนี่ยมันมีสปริง นี่คอนเนี่ย ติดนี่ ไขควง เออ
ก็รอ
คลายขึ้นนะบอย
ฮะ
เนี่ยคลายขึ้นหน่อย
ขายในคืนใช่ไหม
อืม นี่ก็ต้องเคาะเคาะ ออกทางไหนวะ น่าจะแค่แค่ควงแบนเคาะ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  ค้าง มันน่าจะออกมาเลย หิวข้าวยัง
ยังครับ
ขยับแล้วขยับแล้ว เปิดแล้วเมื่อกี้ ไหนไหนเคาะไหนนะ อ่ะ เนี่ย มันติดกับใบพัดหรือเปล่าวะ ไม่เกี่ยวเนาะ เป็นน่าจะเป็นฝาปิดไว้เฉยๆนะ นี่เป็นฝาปิดเฉยๆบ่ช่างเสือ
เสียครับ ออกไหมไม่ออก
มันขยับแล้ว
ผมอยากเอาเด็กแต้มซีดนะครับ
อืม
เนี่ยเคาะ เออน่ะ กระเด็นหมดแล้วไหม นั่น เลือกความอย่างงี้ดู จับความดู เออ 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 <laughs> ออกแล้ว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  ออกแล้ว นี่ต้องใช้สมองหน่อยครับ ออกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปึ๊บ อู้หนาอยู่ดีล่ะ โอ้
นี่น็อตอะไรเนี่ย
ฮะ
น็อต
ตัวนี้เขาเอาไว้ดูดไง เอาไว้ดูดอันนี้ออกมาไง
ดูดมูลนะ ดูดมูลนะ
น็อตเนี่ยอ่า เนี่ย นี่เห็นไหมตัวดูดเห็นไหม
อันนี้มันเป็น
ใส่ตรงกลางแล้วก็ดูด
เป็นซีลเหรอเนี่ย
นี่เป็นซีลน้ำซีลกันน้ำออกใช่ไหมล่ะ
ครับ
เนี่ย ซีลกันน้ำรั่ว
ซื้อใส่ไหมเลยมั้ง
อืม ต้องซื้อใส่ใหม่เลยเป็นโอลิง อันนี้ใช้ตัวดูดมีตัวดูดบนนี่ช่างเสือนี่
นี่แล้ว
ถามแกดูนะ ดูด จับนี่นี่ แต่เหมือนเขาเคยถอดมาแล้วเนาะ ใช่ไหมบอย
ครับ
ปัญหามันจะออกไม่ออก ถ้าซื้อใหม่หลายหลายหลายตังค์อยู่นี่เนาะ ช่างเสือ
ไม่แพงหรอกนะ
ยกลูกอ่ะ
ไม่แพงหรอกไม่ถึงห้าพันถึงไหม
อู้ สูสีเด้อนี่ สูสีห้าพันนะเนี่ย เอาผมตีไปประมาณสามพันห้านะ ประมาณนั้นแหละ นี่เจอตัวดูดแล้ว ปับนี่ แต่ไม่รู้จะออกหรือไม่ออกนะ อย่างเงี้ย ต้องรอดูครับว่าจะออกหรือไม่ออก ไทยประดิษฐ์ดินี่ อันนี้มันไว้ดูดอะไรบ้างนี่
โอ้ ได้หลายอย่างเลยครับ เกี่ยวเดี๋ยว
ส่วนมากเราเราอัดเนี่ยมันอยู่ไหม ช่างเสือ
นะครับ
ส่วนมากเราอัดมันจะอยู่ดีไหม หรือว่ามันจะรั่วไหมน้ำอ่ะ
ถ้าอัพใบพัดนี่มันจะไม่ค่อยอยู่นะถ้าอัพออกแต่ก็จะเปลี่ยนใบพัดใหม่อะไร
ช่างเสือคิดว่าออกไหม
จักเลย
เปอร์เซ็นต์ออกมีเท่าไหร่
ผมเคยดูดไม่ออกนะครับมันดูดไม่ออกมันจะเผาไฟเลย
นะ <laughs> เผาไฟ ดูดไม่ออกเผาไฟ
ดูไม่ออกมีแต่เผาอย่างเดียวเนาะจ้างเนาะ
เผาไฟออกแน่นอนแหละ ช่างเสือว่าของของรุ่นไหนอ่ะเครื่องนี้
ครับผมเคยเห็นมันเป็นของแมคโครนะครับ
นี่
ครับแต่ว่ามันรุ่นไหนผมนึกไม่ออก
เอะ
เคยเห็นอยู่
ไอ้ซีโอเอาลูกสูบผมมาเข้ามาใส่คันไหน
ใส่ไปแล้ว
ใส่ฮิตาชิไหม
บอใส่รถ
หกล้อ
หกล้อ
ได้ปะ
ใส่ได้เลยครับต้องซื้อแหวนมาใส่
อ๋อ
ใส่ได้
ลูกสูบยังดีอยู่ไหม
ใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่เนาะ
วิ่งได้
ยังดีอยู่ลูกสูบตัวนั้น
แกไม่ค่อยมีตังค์แกก็ใส่ได้หมดเลย
อืม นะ
แต่ยืมคนอื่นได้ไม่ใช่คนอื่นช่วยคนไม่ใช่ญาติพี่น้อง
อืม มาลุ้นกัน จะขึ้นหรือไม่ขึ้น ใส่กระทะก่อน โอมเพียง เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ขึ้นไหม ขึ้นอยู่นะ กลัวแต่หัวจะบานแหละ หมดเบี้ยวเลย
หนักของมันไม่เสมอ
ฮะ ไม่เสมอ อันนี้ต้องเผาครับ ใช้วิชามารหน่อย
ใช้สูบยาไหมครับ
หืม
มีไปเช็คไหม
ออกแน่นอนทีนี้ แล้วรถดำนี่มันทำอะไรเนี่ย
มันก็ตามเส้นเป็นฟ้าสูบ
เข็นฝา มันเป็นอะไร
ใส่ ประเก็นฝามันบางแล้วยามเหยียบแรงมันดังเพราะว่ามัน
อ๋อ
ใส่เท้าเราดิ้นคนละรุ่นแต่มันลูกเดียวมันสูงกว่ากันมันชน
มันดังแบบไหนแตกแตกแตกป่ะ
ครับ
อ๋อ ประเก็นมันบาง
เป็นบางสั่นเป็นหนาก็
อ๋อ
หนาดัง
ครับ ดังแตกๆมันบูทสลักลูกสูบหลวมอ่ะนะ
ครับ
เห็นบ่
ครับหลอมเหยียบแรงอัดแรงนะครับแรง
เออเวลาเหยียบแรงๆมันดังใช่ไหม อ๋อเหมือนรถผมเลยอ่ะ
อัดแรง
รถผมก็ดังแบบนี้แหละ ไม่รู้ว่าจะออกหรือไม่ออกครับ นี่ออกไม่ออกครับเป่าให้แดงเลย เอา มาลุ้นกันหน่อย ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขึ้นมาหน่อยนึงเลยเลย
ตึบตึบเลย
ฮะ
ตึบเลย
เรียบร้อยครับหัวบานเลยต้องเจียออกก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ จะออกได้หรือไม่ได้ครับ